โอ้โหห้าร้อยเหรอ เป็นอีเวนต์โคตรน่าเบื่อเลยให้ตายสิ แล้วก็น่ารำคาญด้วย มันไม่หนุกเลยอะ มันสนุกไหมกับการที่เห็นคนเราละมาในการเล่นเขาวงกตส้นตีนตอนแรกๆเล่นตอนแรกๆมันก็สนุกดี แต่พอรู้ว่ามันต้องเล่นบ่อยขนาดนี้แบบ เฮ้ย ต้องให้ด่าพวกนี้ งั้นเอางี้นะ ผมจะเล่นไว ไม่กล่าวชนะ ผมจะเล่นไวมากๆ ไป เอาไปดิ เลเซอร์สองครั้งกี่เส้นวะเลเซอร์ไปเถอะ ไม่หนุกเลยอะ น่าเบื่อ น่าเบื่อมากเลยอะ นอกจากเก็บ candy แล้วมันก็ไม่มีอะไรแล้ว ไม่สนุกเลยอะ ไม่หนุกเลย ผมจะพยายามทำให้คลิปมันน่าสนใจแหละเพราะว่า นั่นมันไม่มีอะไรเลย <laughs> ไม่มีอะไรนอกจากเก็บ candy ไปเรื่อยๆ มันไม่มีอีกแล้วอ่ะ ไม่มีเลย ไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ มันน่าเบื่อ เข้าใจไหม มึงยังจะตามกันทางนี้อีก คือมึงอยู่ทุกทางแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ สนุกมากไหมวะ ชิบหายไปดู ไม่หนุกเลยอ่ะ มันไม่น่าออก เล่นจนเบื่อแล้วอ่ะ เข้าใจไหม คือแบบเล่นไปทำไมอ่ะ เนี่ย เล่นไปทำไม ไม่รู้ต้องมาเล่นอะไรอย่างงี้วะเนี่ย <laughs> คลิปนี้ คลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรนอกจากบ่นนะ ผมจะพยายามตัดให้มันมีอะไรบ้างแล้วนะ ไม่งั้นคือมันไม่มีอะไรเลยแบบ เฮ้ย ไม่มีอะไรจริงดิ What the fuck? What? ผมมีคนไทยบินได้ ไม่รู้คนไทยหรือเปล่า เอาแตกไปแล้ว โอ้โหเอ้ยคุมสติไว้ สเกลคุมสติไว้ อย่าเพิ่งบ้า What the fuck is that man? อะไรวะน่ะ นั่นมันอะไรวะน่ะ โอ้ รู้แล้วอะไร ชีบ้า กูแตก กูตาย กูเห็นคนไทยบินได้ ไปไม่เป็นเลย คนไทยหรือเปล่าไม่รู้ แต่กูแตกเย้ กูแตก กูแตก ไอ้เหี้ย กูแตก เข้าใจไหม กูแตก กูแตกไง สติสเกลสติ โอ้กูเล่นเขาวงกตแล้วจะเป็นบ้ากูเล่นอะไรเป็นบ้าดิ จะอ้วกเลยนี่ โอ้บ้าอะไรก็ไม่รู้โอ้น่าเบื่อสวัสดีครับผม
Ah, shit.
วิ่งครับ ผม
Here we go again.
เฮ้ย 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 กูตายด้วยดิ งอเบิร์ดไหมอะ ชีวิตมึงดูมีความสุขมากนะ ว่าทางนี้แหละ
อ๋อหลายบาทไม่ได้ออนไลน์
เนี่ย ทางออก มา เรามาดูแคนดี้ตรงนี้กัน เออ ทรมานจริงๆ ได้แล้ว ได้ไหม เออ ออกมา ได้ไม่ได้แล้วใช่ไหม ไหนดูดิ มันจะแค่ไหนกันเชียวฮะ ไหน จัดมาดิ ขอแบบเบิ่มๆคือเรือ ไหน ห้าร้อยมึงได้แค่นี้เหรอ โหอันนี้เฟี้ยวกว่าเยอะเลย ตุ๊กตาขี่คอ เย่ ดูเจ๊ไข่วะ ก่อนหน้านี้ผมจำไม่เห็นได้ว่ามีลุงด้วยนะ
ไม่ได้เล่นมานานเลย
เฮ้ย นายนะ นายมีของไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่เจ๊ ลุงมึงอีกแล้วเหรอฮะ มึงอีกแล้วเหรอ โอ้โห เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คำนวณก่อนแป๊บหนึ่ง มันสิบ ไออย่างเงี้ยคือเราแลกรวมกันได้สิบชิ้น นั่นก็หมายความว่ามันห้าร้อยชิ้น ที่เราต้องหา ไอ้อันเนี้ย แคนดี้ ส่วนอันนี้อีกสามก็จะเป็นแปดร้อย ให้เพิ่มเลย เชี่ย มีงูเหยียบกับดัก มัวแต่พิมพ์
เออปิดเพลงแล้วมันไม่แหลกเออชิบหายอะไรวะเนี่ย
ว่าจะทำคอนเทนต์ว่าจะ จริงๆเมื่อกี้น่าจะให้มันเหยียบโป๊ะติดกับดักพอดีแบบกำลังพูดว่า ไอ้เหี้ยโง่แต่พิมพ์อยู่นั่นแหละแล้วกูก็เหยียบตามสัตว์ <laughs> มันน่าจะเป็นอะไรที่พีคมากเว้ยเป็น
เออนี่จะดีก็ดีเนาะนี่จะ
เบส เป็นเป็นโมเมนต์ได้
ไม่ดีก็ไม่ดีเนาะไอเน็ตกูเนี่ย
ใช่ โอ้ย โอ้ย
บินได้ไหมบินไม่ได้
ไปอาบน้ำในคลองไปอาบกินไม่ได้งาบงาบงาบ ไปอาบน้ำในคลองข้าไปบอกให้มองว่าพี่ข้าไปดับพื้นหน้า จางจางจางน้องเคยจางพี่หรือเปล่าดูสิดูสิมันแข็งแล้ว <laughs> เพลงอะไรวะเนี่ยเสื่อมบ้าอะไรวะเนี่ย โอ้ย มันน่าเบื่อ ใช่ไหมนี่เด็ด แม่ จะเรียกอะไรเหอะ หลายชื่อเหลือเกิน อยู่นี่น่าจะเรียกได้หลายชื่อเหมือนกัน <laughs> เอ๊ะผมต้องการอะไรนะขาดอะไรเป็นพิเศษไหม โอเคผมขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันสำหรับลูเมียนนะครับผมก่อนที่ผมจะกลายเป็นบ้าไปก่อนนี้นะ ก็ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอเคถ้าอยากดู part ต่อไปก็สามารถ ติดกดติดตามช่องนี้ได้ผมกดปุ่มแดงอยู่ข้างล่างนะครับผม แล้วก็จะมีคลิปใหม่มาแน่นอนนะครับผม ถ้าคลิปนี้วิวไม่ถึงห้าสิบนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะบอกไว้ก่อนนะผมค่า คลิปล่าสุดผมวิวไม่ถึงห้าสิบ ผมจะลงคลิปช้ากว่าปกตินะผม ถ้าคลิปไหนถึงห้าสิบแล้วนะผมก็เตรียมตัวเราดูคลิปคลิปต่อไปได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย